สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่องเที่ยวได้ทุกวันนะครับ by pegaso and blackpearl นะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกท่านออกเดินทางนะครับไปชมวิวทิวทัศน์สองข้างทางต่างๆที่เราจะพาไปนะครับสำหรับจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ก็สำหรับการเดินทางของเราในวันนี้นะครับก็จะมีเพื่อนร่วมทางไปด้วยอีก3คันนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มเพื่อนที่เคยไปเที่ยวด้วยกันมา ก็จะไปด้วยกันบ่อยๆ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็พวกเราก็นัดเจอกันที่ปั๊มปตท.นะครับตรงถนนราชพฤกษ์กม. 35ในเวลาประมาณ 8:30 น.สำหรับวันนี้ก็อากาศค่อนข้างจะเป็นใจนะครับไม่ค่อยจะมีแดดเท่าไหร่อากาศก็เย็นๆสบายๆชื้นๆหน่อยๆสำหรับวันนี้ก็จะพาไปสูดอากาศบริสุทธิ์ที่เขาใหญ่นะครับซึ่งได้ยินมาว่าคนค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันก็เดี๋ยวไปลุ้นดูครับว่าจะเอื้ออำนวยให้เราได้ท่องเที่ยวได้ขนาดไหนนะครับ วันที่เราออกเดินทางกันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับขับขี่ง่ายก็ไปได้เรื่อยๆไม่รู้ว่าเป็นเหมือนผมไหมเวลาก่อนวันที่จะได้ออกเดินทางไปเที่ยวไหนเนี่ยมันรู้สึกเหมือนจะตื่นเต้นเนาะก็มักจะพบกับปัญหาของการนอนไม่ค่อยหลับกระสับกระส่ายนะครับพลิกก็แล้วซ้ายก็แล้วขวาก็แล้วลุกนั่งก็แล้วมันก็ไม่ค่อยหลับนะครับมันก็คงเป็นอาการตื่นเต้นซึ่งผมและสกอยก็มีอาการเดียวกันนะตอนเช้าในวันเดินทางก็จะมีความสโลสเลนิดหน่อยแต่รวมๆแล้วเนี่ยก็จะตื่นเต้นมากกว่าที่จะได้ออกไปเที่ยว ในช่วงเช้านะครับก่อนที่จะออกเดินทางเนี่ยผมก็ตรวจเช็ครถตามปกตินะครับเติมลมเช็คแบตเช็คอะไรปรากฏว่าก็ไปพบกับยางนะครับยางหน้าพอดียางหน้าแบนนะครับสูบลมไว้แต่ก็แบนพอตรวจสอบอย่างละเอียดจริงก็เจอว่ามีน็อตตำนะครับคงจะเป็นมาจากทริปที่แล้วขากลับนะครับทริปที่แล้วที่ไป เขาพญาเดินธงมานะครับแล้วไม่รู้ว่าโดนตรงไหนอาจจะแถวบ้านหรือยังไงเนี่ยแต่ตอนขี่ไม่มีอาการนะครับแต่พอมาถึงบ้านแล้วเนี่ยปรากฏว่ายางแบนก็เลยก่อนออกมานี่ก็เสียเวลานั่งแทงหนอนไปแต่ก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับก็ขี่อะไรก็เหมือนเดิมเป็นปกติทุกอย่างลมยางก็ไม่ได้รั่วอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีไปที่ตรวจเช็คก่อนออกจากบ้านเพราะมิงั้นเนี่ยเกิดมาแบนระหว่างทางเนี่ยทริปนี้คงหมดสนุกไปเลยทีเดียวครับ ก็สำหรับเส้นทางที่เราเลือกใช้ในวันนี้นะครับที่จะมุ่งหน้าไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับก็คือเราจะขึ้นเขาใหญ่เนี่ยทางบริเวณด่านตรวจอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนินหอมนะครับก็คือบริเวณจังหวัดปราจีนบุรีนะครับแต่เวลาเราลงเนี่ยเราก็จะไปลงบริเวณปากช่องนะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางวันนี้เนี่ยก็คือพอเราออกจากปั๊มปตท.ราชพฤกษ์นะครับกม.
35 แล้วเราก็จะมุ่งหน้าไปบนถนนเส้น346นะครับก็คือเป็นเส้นที่อยู่ที่ปทุมนะครับจากนั้นก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าถนนหมายเลข347ถนน347เนี่ยก็จะคู่ขนานไปกับถนนเส้นนวนครนั่นแหละครับทีนี้พอไปถึงบริเวณที่ตัดกับถนนกาญจนาภิเษกนะครับเราก็จะลงกาญจนาภิเษกจากนั้นเราก็จะมุ่งหน้าไปทาง อำเภอวังน้อยนะครับถนนพหลโยธินหมายเลข1ซึ่งเป็นถนนที่มุ่งหน้าไปทางจังหวัดสระบุรีนะครับจากนั้นเราก็จะไปแยกอีกทีเนี่ยก็คือบริเวณอำเภอภาชีนะครับเราก็จะเข้าถนนทางหลวงหมายเลข33นะครับถนนสุวรรณสอนโดยปกติแล้วถนนเส้นสุวรรณสอนเนี่ยก็จะเป็นถนนที่พาเรามุ่งหน้าไปเที่ยวน้ำตกวังตะไคร้สาลิกาหรือ เขื่อนขุนด่านปราการชนนะครับแต่เราก็จะไม่เลี้ยวเข้าไปเราก็จะมุ่งหน้าต่อบนถนนหมายเลข33ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็คือมุ่งหน้าไปทางจังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองนะฮะพอไปถึงบริเวณแยกที่ตัดกับถนนหมายเลข3077เนี่ยทางที่จะไปมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับวิทยาเขตปราจีนบุรีเนี่ยเราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนหมายเลข3077นะครับจากนั้นก็จะมุ่งหน้าขึ้นไปที่ด่านตรวจอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อำเภอเนินหอมจังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองครับ
กินข้าว ที่ไหนอ่ะ
เรายังไม่เห็นเขา
เออ
แต่เขาอาจจะเห็นเรา
ใช่
เราต้องไปหาเขา
เมื่อกี้อะ
แต่เรายังไม่เจอเขา
เมื่อกี้เห็นเขาแล้วสองลูกสองเขา
เจอสองเขา
เออ
เขาชื่ออะไร
เติมมันเปล่า
เนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวนะได้อะ
ข้างหน้าก็มี
ฮะ
ข้างหน้าก็มี
ก็นั่นแหละ
เออเติมน้ำมันเปล่า
เติมดิ
มึงเหลือเท่าไหร่
ครึ่งถัง
เออพอกันแหละ
แต่มันไม่พอหรอกไงเหี้ย
เดี๋ยวมึงลงไม่ได้นะเขาใหญ่อ่ะน้ำมันหมด
ขึ้นได้มันลงไม่ได้ก็คือ ปล่อยไหลเหรอเอาตีนยัน
โอ้โหไม่ไหวมั้ง
ไม่สิ้นสุดตรงนี้สิ้นสุดการเดินทางนี้กลับแล้ว
ตั้งครับขาตั้ง เอาเร็ว เขาใหญ่น้ำท่วมจ้า น้ำท่วมจ้าเขาใหญ่น้ำท่วมจ้า ยายา ควันขึ้นขโมงเลยเนี่ย เออ ไอดอกขึ้นมาเต็มเลย สปอร์ตทัวริ่งก็ลุยได้นะครับ นี่เตี๋ยวเป็ดเปล่า หาหินดีกว่าวะเสียวว่ะ
คุณไม่มีตีนเป็ดเหรอ
ไม่มีมีแต่ตีนไก่ ที่มีอะไรบ้างครับ
ดาวดูด้วยนะคะ
มีอะไรบ้าง
มี ตามที่ เมนูข้างหน้าเลยนะคะค่ะจดได้เลยค่ะ
อ๋อต้องจดใช่ไหม
ค่ะตามนั้นเลยค่ะ
กะเพราทะเลมีข้าวด้วยเหรอพี่
มีค่ะข้าวมี
โอ้เยี่ยมเลย กะเพราทะเลข้าวผัดทะเล ข้าวผัดข้าวไข่เจียวหมูสับก็ก๋วยเตี๋ยว เอาเส้นเล็กน้ำละกัน กะเพราเนื้อดีกว่า ครับพี่กะเพราเนื้อไข่ดาวกับทะเลเอ้ยกับเส้นเล็ก ของโปรด
ไอ้ปาโมกอ่ะ เมียบอกจาน
ต้องรุนแรงขนาดนี้
เรื่องไอ้ที่แล้วถ่ายออกไอ้ตีนใส่
กะเพราเนื้อ
ว่าแล้วเดี๋ยวผมขึ้นไปแดกมาม่าความแม่งอยู่ในฝาผมดึงฝาปุ๊บ แม่งจ๊อกลงมาใส่สีอ่ะ แล้วมันก็ไหลแล้วมัน
ก็ตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงทางเข้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วนะครับ ทางฝั่งด่านปราจีนบุรีนะครับ สำหรับค่าใช้จ่ายในการเข้าอุทยานก็ มอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เห็นผมเสียเงินไป100 บาทนะครับ แต่ว่าเพื่อนเป็นคนจ่ายให้ ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาคิดยังไงนะครับ ก็โดยประมาณคร่าวๆแล้วกันนะครับ สำหรับ จุดหมายแรกที่เราจะเข้าไปในอุทยานแห่งชาติก็คือจะเป็น ผาตอมใจนะครับ จะขึ้นไป ดูว่าเราจะสามารถ กินข้าวไข่เจียวอย่างที่หลายๆคนได้รีวิวไว้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็พอเข้ามาในอุทยานได้แล้วนะครับ ก็รู้สึกสัมผัสได้เลยถึงความเยือกเย็น อุณหภูมิภายในอุทยานเท่าที่เห็นจาก เกจวัดที่หน้ารถนะครับ ก็อยู่ประมาณ 24 องศานะฮะ อากาศค่อนข้าง ค่อนไปทางชื้น นะครับ เหมือนฝนเพิ่งจะตกไป ถนนก็จะมีเปียกเป็นบางช่วง แล้วก็จะปะปนกับฝนที่โปรยลงมาเป็นบางช่วงเหมือนกัน ทำให้เรารู้สึกว่าอากาศค่อนข้างจะสดชื่นมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับถนนภายในอุทยานนะครับ ค่อนข้างเรียบนะครับ ขับง่ายนะครับ แต่ว่า ผมก็สังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีมอสสีเขียวๆนะครับ ขึ้นอยู่บริเวณกลางถนนเหมือนกัน ก็ไปเจอมอสตรงนี้อยู่ในโค้งก็รู้สึกขนลุกครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่เราจะลื่นได้ค่อนข้างสูงมากครับ เพราะงั้นก็ขี่ก็ระวังระวังกันนิดนึงนะครับ
ลงเหรอ อ้วนดึงหน่อย
คือข้างบนคนเยอะไงพี่เขาเพิ่งลงมา
อะไรข้างบนทำไมนะ
คนเยอะมาก
เหรอ
ก็เนี่ยเขาเพิ่งลงมาเนี่ย
อ๋อที่นี่เรียกว่าอะไร
เขาใหญ่
ผาเดียวดายเดียวดาย
ผา เดียวดาย
ขึ้นไม่ได้คนเยอะ
ผาตอมใจ
เดียวดายหรือตอมใจ
ผาตอมใจ
เดียวดายตอมใจขึ้นไป เนี่ยเดียวดายนั่นเห็นปะ
นี่600 เมตร
เออ
เราไม่อยากจะขึ้นไปผาตอมใจเพราะเราไม่อยากตอมใจ
แหล่งท่องเที่ยวปิด
แล้วเนี่ย
น้ำมันเครื่องหมดยังเอามา
ผม
โอ้แล้วมันมีแต่กล่องเปล่าๆเอามาไหมอ่ะ
ก็ เดียวได้ ใส่น้ำมันเครื่องมาเมื่อเช้า
อ๋อเหรอ
เต็มนี่เลย ใส่แบบไม่ใส่แกลลอนด้วย
โอ้โห ตายหาแล้วทำกันได้ เนี่ย แดงแล้วเนี่ยอัดอยู่ ยืดไม่ได้เหรอ
ยืดได้ ก็ยังไม่ได้ขึ้นรถเลยจะยืดอะไรนักหนา
ก็ยืดไว้เลยมันจะได้แบบ
ทำไมเดี๋ยวเอวเคล็ดอีกนะ
ก็พอขึ้นมาถึงตรงจุดพักรถตรงนี้นะครับ ก็พบกับพี่มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ก็เลยถามเขาว่าข้างบนเป็นไงบ้าง พี่แกบอกว่า คนเยอะมากนะครับ แกก็เลยกลับรถลงมา พวกเราก็เลยคุยกันว่าก็คงไม่น่าจะขึ้นไปครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเสี่ยงต่อคลัสเตอร์เขาใหญ่ครับ การที่เราไม่สามารถขึ้นไปถึงจุดหมายที่เราตั้งไว้นะครับ มันก็ไม่ได้แปลว่าการเดินทางของเราครั้งนี้ไร้ค่า จริงๆ เป้าหมายมันก็เป็นเพียงแค่ข้ออ้าง ที่เราให้กับตัวเองไว้ว่าเราจะออกเดินทางไปเพื่อสิ่งสิ่งนั้น แต่แท้จริงแล้ว วิวสองข้างทางก็มีความสวยงามและสำคัญ ไม่ได้แพ้กันเลยครับ
Coming like a Hellcat.
ก็สำหรับการขี่รถ จักรยานยนต์นะครับ ขาขึ้นเขาเนี่ย ก็ว่ายากแล้วนะครับ แต่ขาลงเนี่ย ยากเป็น2เท่าของขาขึ้นนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ให้มากๆหน่อย นะครับ ก็คือ ขาลงเนี่ยเราจะใช้ Engine Brake เป็นหลัก ใช้เบรกให้น้อยหน่อยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันเบรกมันเดือด หรือว่า เบรกทำงานหนักจนเกินไป ก็ ค่อยๆลงมาด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่ายิ่งถนนเปียกด้วย โค้งด้วยก็จะยิ่งลื่นกันเข้าไปใหญ่นะครับ
Coming like a hell. Like a Hellcat. Like a Hellcat.